โอ้ สุ่มเจอแต่อะไรเนี่ย 1,700 พัง 1,800 บ้าง TDQWT นะ คนนี้ไม่คุ้นชื่อนะ โอ้ โคนอะไรวะเนี่ย หมากอะไรวะเนี่ย มันหมากอะไรเอ่ย ม้าซ้ายเหรอ ทำไมม้าซ้ายต้องไปออกโคนแบบนั้นน่ะ งงไหมผมงงวะเนี่ย งงเลย อะไรวะเนี่ย มันไม่ใช่ม้าซ้าย แต่เป็นหมากอะไรเอ่ย หมากอะไรเนี่ย พี่เดินหมากอะไรอ่ะ งงว่ะ ในเมื่อเป็นหมากอะไรไม่รู้เราก็ ค่อยๆไปนะ กินมาก็กินต่อนะ ดมยาไปด้วยนะ งงเลย เป็นม้าเทียมโคนสุชาติเหรอ น่าจะเป็นม้าเทียมโคนสุชาตินะ ถ้าเกิดว่าโครงสร้างนี้เดี๋ยวก็คงเอาโคนไปยืนตรงนี้ นะ อาจจะเป็นโคนตัวขวาหรือตัวซ้ายก็เดี๋ยวขอดูถาการก่อน ผมว่าต้องเป็นโคนตัวขวาว่ะ ผมว่าปีกเนี้ย น่าจะตันว่ะ แล้วเราเอาขุนไปบล็อกดีกว่าเนี่ย ปีกนี้น่าจะตัน อย่างมากเอาขุนขึ้นนะ เขากินเข้ามา เราเบี้ยกินตอบ เขาเรือลงมาลุก เราขุนติด เขาถอยเรือเราขึ้นขุน เราจะใช้ฟางเนี่ยบล็อกเรือลำเดียวก็พอขุนนะ ใช้ขุนบล็อกเรือลำเดียวพอ ไม่ต้องไปเค้น ไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรมากนะ ลุกมาก็ไล่ ไม่มีอะไร ถ้าเป็นโครงสร้างลักษณะนี้นะ ผมว่านะ จากประสบการณ์การเล่นกว่า 20 ปีนะ คิดว่าเราควรจะยืนเฉยนะ คือเขาต่อแลกโคนเราก็แลกโคนไป อันนี้มันเป็นหมากแบบ แนวสมานเกอเสมอกันนะ เป็นทรงเท่าๆนะ คือมันไม่ควรไปทิ่มสูงนะ ทิ่มสูงอะโอเค โคนเขาได้ใช้ไง แล้วเราไม่มีตัวเข้าไปเติม ตรงเนี้ย ผมว่ามันลำบากนะ สู้เราเดินโคนขึ้นไปแบบพลิ้วๆ ไปแบบพลิ้วๆ น่าจะดีกว่า ต่อให้เขาแบบต่อแรกมาแล้วก็ขึ้นโคนไปประกบไว้นะ มันก็เท่านั้น ผมว่ามันก็ประมาณนั้นอ่ะ เขาเดินเม็ดมาละ เดี๋ยวถ้าเขาเดินเม็ดมาอีกเรา เสียบม้าไปเลย เสียบม้าไปไล่ก่อน ไปทำที ไปเดินแบบ ทำทีทะเลาะทะเลาะไปก่อน เขาเสียบโคนว่ะ เสียบโคนผมว่า เดินงี้เลยว่ะ บังคับก็กินนะ รูปเกมมันเป็นรูปเกมทรงเท่าๆกันอะ เป็นทรงแบบ ไม่ค่อยได้อะไรอะ <laughs> มันเป็นทรงแบบไม่มีชั้นตีอะดูดิ ไม่รู้จะตียังไงอะจะต้องอย่างเดียวที่เล่นก็คือต้องไปเล่นเวลา ผมต้องเป็นอะไรอะเซียนหมาก เล่นเวลาอีกแล้วอะ เนี่ยดูดิเนี่ยเขาแบบขึ้นมาเราก็ต้องแยกม้าออกมาอย่างเงี้ยถูกไหม ใช่ไหมเราก็ต้องแยกม้าออกมารับอะ แบบนี้เหรอ แบบนี้กินไหมอะ ถ้าไม่กินก็เดินขุน มีแค่เนี้ย ตานี้ไม่ได้เล่นยากมาก ไม่กินก็เดินขุนน่ะ เดี๋ยวก็เอาเรือมาต่ออีกทีนึงนะแล้วก็กดเสมอกันไป <laughs> จริงนะเนี่ยมันนี่เดินอะไรบุกอะไรเนี่ยดูมันแน่นมากเลยดู เนี่ยเดินอยู่แค่นี้แล้วก็กดเสมอไปเนี่ยเอาเรือมาต่อใช่ไหมจบเลยกดเสมอครับ แล้วบอกว่าพี่ไม่ยอมบุก แล้วผมก็ไม่ยอมบุกด้วยนะต่างคนต่างไม่บุก แล้วกดเสมอไป ทำอะไรบ่ได้ ทำอะไรบ่ได้เลยเนี่ยทำอะไรบ่ได้เลย เดินยากขนาด นี่จริงนะถ้าผมกินเข้าไปเนี่ย พัวพัวพัวจบเลยนี่เนี่ยถ้าเขาต่อเรือผมกดเสมอจริงนะ เอาสิ รอกดละมาเอาสิ เขาเดินเบี้ยอ่ะ <laughs> เราเหมือนเรากอกดเสมออย่างเดียวเลย ไม่เอาอะไรละ กิน เอาเบี้ยกินแน่ โคนนี่น่าจะต้องยึดไว้ ม้าจะไปปั่นลงตาไหนได้บ้าง ถ้าเขากินเขาจะเปิดทางเรือผมว่าเรา ไปทำท่าทะเลาะทะเลาะตรงนี้ดีกว่า เหมือนเดิมนะไปทำท่าทะเลาะทะเลาะตรงนี้ก่อนคือยังไงต่อให้เขายึดทางเรือตรงนี้ได้เรือเขาก็ออกมาเล่นไม่ได้ กิน มันแน่นอนอยู่แล้วที่ผมจะต้องกินตาเนี่ย มันแน่นอนนะ กิน มันเป็นเรื่องที่แน่นอนมาก ต่อเรือ เพราะอะไรฮะ เพราะบุกไม่ได้ เล่นไม่ได้ เล่นอะไรไม่ได้เลย เนี่ย จบเสมอกันไป นะ กดเสมอนะ ยุติการเล่นนะ เหม่อไหม ไม่เหม่อก็ไม่เหม่อนะ ไม่เหม่อเราก็จะเล่นกันต่อ ต่อ อ่ะ ต่อ เหม่อไหม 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 หมากแบบเท่ากันเป๊ะเลยเนี่ย ดูทุกมุม เท่ากันอะไรขนาดนี้ เขาปั่นม้าเข้ามาว่ะ น่าจะประมาณนี้ได้ไหม เราไม่น่าจะเสียตัวไหนฟรีนะ ปึ๊บ แล้วก็แทงเข้าไปอีก จึ๊ก เนี่ย ฟรีตรงไหนไม่มี ไม่มีตัวอะไรฟรีแล้ว ไม่มีตัวอะไรฟรีงั้น ต่อ เดินอยู่แค่เนี้ย จริง อ่ะ เหม่อไหม เนี่ย เออ เนี่ย อ่ะ จะเหม่อไหม โอ้ เวรกรรม บุกไม่ได้ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ใครสนใจหนังสือคู่มือหมากรุกไทยฉบับม้าขวาปราบม้าเทียมเบี้ยคู่กลางก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆรอคุณอยู่มากมายนะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ